สวัสดีค่ะ วีโอเอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทยค่ะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมดำเนินรายการนะคะ สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ เฟสใหม่แห่งสงคราม อิสราเอลเฮซบอลลาห์ระดมยิงขีปนาวุธใส่กันดุเดือด องค์กรสิทธิ์เผยเมียนมาเตรียมประหารชีวิตนักเคลื่อนไหว กราดยิงสถานบันเทิงในแอละแบมาดับสี่เจ็บกว่าสิบราย ส่วนเสริมข่าววันนี้ผู้นำจตุภาคีประชุมที่สหรัฐหารืออินโดแปซิฟิกที่เสรีและมั่นคง เท้าเทียมเลียนแบบกายภาพมนุษย์ตอบโจทย์ในทุกสถานการณ์ ก่อนส่งท้ายกันวันนี้ การออกกำลังกายแนวใหม่สำหรับวิถีคนจะผอมที่อาจได้ผลจะเป็นอย่างไรรอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้ยังคงต้องเกาะติดวิกฤตในตะวันออกกลางที่ตอนนี้ก็ระอุอย่างมากนะคะ ในพิกัดระหว่างพรมแดนอิสราเอลและเลบานอนนะคะ คุณเยี่ยมยุทธ
ครับ อิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธเฮซบอลลาห์ในเลบานอนนั้นระดมยิงขีปนาวุธเข้าใส่กันอย่างดุเดือดเมื่อวันอาทิตย์ครับ ในช่วงเวลาที่ความขัดแย้งข้ามพรมแดนระหว่างสองฝั่งนั้นจ่อยกระดับขึ้นเป็นสงครามเต็มรูปแบบจากปมเหตุระเบิดเพจเจอร์และสองวิทยุติดตามตัวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลประกาศกร้าวว่าจะทำทุกอย่างเพื่อฟื้นฟูความปลอดภัยในพื้นที่ตอนเหนือของประเทศหลังกลุ่มเฮซบอลลาห์ตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลที่ฆ่าชีวิตนักรบเฮซบอลลาห์ในกรุงเบรุตเมื่อวันศุกร์และกลุ่มติดอาวุธในเลบานอนที่มีอิหร่านหนุนหลังนี้กล่าวหาอิสราเอลว่าเป็นผู้จุดชนวนระเบิดเพจเจอร์และวิทยุติดตามตัวของสมาชิกในดินแดนของเลบานอนซึ่งฆ่าชีวิตอย่างน้อย สามสิบสอง รายและทำให้มีผู้บาดเจ็บอีกหลายพันคนครับ เนทันยาฮูกล่าวในวันอาทิตย์หลังจากเฮซบอลลาห์ยิงขีปนาวุธเข้าใส่ฐานทัพอากาศรามัดเดวีทางตอนเหนือของอิสราเอลว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้อิสราเอลได้จัดการเฮซบอลลาห์ในรูปแบบที่พวกเขาไม่เคยคิดฝันมาก่อนและเรียกมันว่าเป็นการส่งข้อความให้กับกลุ่มติดอาวุธนี้ ด้านกลุ่มเฮซบอลลาห์ระบุว่าได้ตอบโต้การโจมตีของอิสราเอลในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกันครับโดยนายอิมกัสเซมรองผู้นำกลุ่มเฮซบอลลาห์กล่าวเมื่อวันศุกร์ว่าเฮซบอลลาห์ได้เริ่มต้นเฟสใหม่ในการต่อสู้กับอิสราเอลซึ่งเขาเรียกว่าเป็นสงครามแห่งการชำระแค้น ด้านจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวกล่าวในรายการ This Week ของสถานีโทรทัศน์ เอ บี ซี ว่าอิสราเอลและเฮซบอลลาห์ต้องยับยั้งชั่งใจเพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามขยายวงเป็นสงครามภูมิภาคและกล่าวว่าสหรัฐกำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยความกังวล สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ระบุว่ากำลังจับตาเรื่องนี้และการขยายความขัดแย้งอาจมีผลที่ตามมาซึ่งไม่อาจประเมินได้ครับคุณอิทธิการ
ค่ะอีกด้านหนึ่งค่ะโฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวได้ปฏิเสธข่าวที่ว่าการบรรลุการเจรจาหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสนั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นก่อนที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะสิ้นสุดบทบาทผู้นำสหรัฐในวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้านะคะโดยเคอร์บี้ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Fox News Sunday ทางช่อง Fox News ว่านั่นไม่ใช่จุดยืนของประธานาธิบดีและว่ายังคงมีความเป็นไปได้เรื่องการหยุดยิงขณะที่เคอร์บี้กล่าวกับ เอ บี ซี ว่ายังไม่มีความสำเร็จในการหารือในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา การระดมโจมตีด้วยจรวดเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำคืนวันเสาร์ไปจนถึงวันอาทิตย์ค่ะจนอิสราเอลต้องปิดไซเรนเตือนภัยทางอากาศทางตอนเหนือของประเทศ โฆษกกองทัพอิสราเอลเผยว่าได้โจมตีพิกัดทางการทหาร สี่ร้อย จุดบริเวณตอนใต้เลบานอนและว่าจรวดของเฮซบอลลามุ่งมายังพื้นที่ของประชาชนจากเดิมที่มุ่งเป้าไปยังพิกัดทางการทหารของอิสราเอลซึ่งอาจจะเป็นการยกระดับความขัดแย้งระหว่างกันได้ฝั่งกระทรวงสาธารณสุขเลบานอนระบุว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายบาดเจ็บอีกหนึ่งรายจากการโจมตีของอิสราเอลใกล้กับพรมแดนเลบานอน การระดมโจมตีระหว่างอิสราเอลและเฮซบอลลานั้นเกิดขึ้นหลังจากอิสราเอลระดมโจมตีทางอากาศในเบรุตเมื่อวันศุกร์ฆ่าชีวิต สี่สิบห้า รายรวมถึงผู้นำระดับสูงของเฮซบอลลาอิบราฮิมอากิลและมีรายงานเด็กและผู้หญิงเสียชีวิตในเหตุโจมตีดังกล่าวด้วยนะคะจนถึงขณะนี้สงครามอิสราเอลฮามาสยังมุ่งเน้นในกาซาซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขกาซาที่บริหารงานโดยฮามาสระบุว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน คนแต่อิสราเอลระบุว่าผู้เสียชีวิตจำนวนดังกล่าวนั้นมีนักรบฮามาสอยู่ราว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนค่ะ ทว่าปัจจุบันสงครามขยายวงไปที่เลบานอนเจ้าที่อิสราเอลบางส่วนได้เรียกร้องให้เดินหน้าปฏิบัติการภาคพื้นดินเพื่อผลักกลุ่มเฮซบอลลาออกไปจากพรมแดนและเปิดทางให้ชาวอิสราเอลตอนเหนือของประเทศได้กลับบ้านแต่กลุ่มเฮซบอลลาระบุว่าจะยุติการโจมตีได้ก็ต่อเมื่อมีข้อตกลงหยุดยิงในกาซาระหว่างอิสราเอลและฮามาสเกิดขึ้นแล้วค่ะคุณเนียมอยู่คะ
ครับข่าวต่อไปยังอยู่ในพื้นที่ตะวันออกกลางครับแต่เป็นเหตุการณ์เหมืองถ่านหินระเบิดในจังหวัดโคราซานทางตอนใต้ของอิหร่านในวันอาทิตย์ครับที่ฆ่าชีวิตอย่างน้อย สามสิบเอ็ด รายและบาดเจ็บอีก สิบหก คนอ้างอิงตามการเปิดเผยของรัฐมนตรีกระทรวงกิจการภายในของอิหร่านครับ สถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลอิหร่านเผยว่ามีคนงาน หกสิบเก้า คนอยู่ในช่วงเวลาที่เกิดระเบิดในช่วง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันเสาร์ในเหมืองมาดานจูซึ่งเป็นของบริษัทเอกชนในอิหร่าน ก่อนหน้านี้สื่อท้องถิ่นอิหร่านรายงานว่ายอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด รายก่อนจะปรับลดลงมาที่ สามสิบเอ็ด รายครับแต่ยังมีผู้สูญหายอีก สิบเจ็ด รายจากเหตุแก๊สมีเทนรั่วและระเบิดโดยทีมกู้ภัยเตรียมกลับมาค้นหาผู้สูญหายจากเหตุระเบิดต่อในวันจันทร์หลังจากเข้าเคลียร์ซากปรักหักพังไปในวันอาทิตย์ครับ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานของอิหร่านอัมมัดเมริดากล่าวกับสื่อรัฐบาลอิหร่านว่าเมื่อเดือนที่แล้วนั้นเพิ่งมีการตรวจสภาพของที่เกิดเหตุนะครับและปฏิเสธประเด็นประมาทเลินเล่อและบอกด้วยว่าเหตุไม่คาดฝันนี้อาจเกิดขึ้นได้กับเมืองทั่วโลกครับ
ขยับไปที่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะคะ มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ค่ะ ซึ่งเตรียมที่จะนำแผนหารือกับสหรัฐในการขอใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลกับเป้าหมายในรัสเซียในโอกาสเยือนกรุงวอชิงตันในสัปดาห์นี้ค่ะ ผู้นำยูเครนกล่าวถึงเรื่องนี้ในวันเสาร์นะคะ หลังจากที่ทั้งสหรัฐและอังกฤษยังไม่อนุมัติให้ยูเครนใช้อาวุธดังกล่าวกับเป้าหมายในรัสเซีย และบอกว่าผมคิดว่าพวกเขากังวลเกี่ยวกับการยกระดับความขัดแย้ง แต่ได้กล่าวว่าตนยังไม่หมดหวังในเรื่องนี้ นอกจากประเด็นดังกล่าวค่ะ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้จะใช้โอกาสการเยือนกรุงวอชิงตัน เสนอแผนแห่งชัยชนะเพื่อยุติสงครามกับรัสเซีย และจะหารือแผนนี้กับประธานาธิบดีโจไบเดน รวมทั้งสองผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ คือรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริส และอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยที่ผ่านมารัฐบาลกรุงเคียฟพยายามกดดันชาติตะวันตกให้ใช้อาวุธพิสัยไกลที่ประเทศเหล่านี้จัดหาให้เพื่อการโจมตีเป้าหมายภายในรัสเซีย ซึ่งผู้นำยูเครนชี้ว่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมสงครามที่รัสเซียรุกรานยูเครนซึ่งดำเนินมากว่าสองปีครึ่งได้ด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียได้เตือนว่าหากยูเครนใช้อาวุธพิสัยไกลที่ได้รับจากชาติตะวันตกในการโจมตีดินแดนรัสเซียจะเท่ากับว่านาโต้ทำสงครามกับรัสเซียโดยตรง ฝั่งที่ปรึกษาประธานาธิบดีไบเดนได้กล่าวเมื่อต้นเดือนกันยายนว่าผู้นำสหรัฐอาจใช้เวลาที่เหลือในทำเนียบขาวในการผลักดันให้ยูเครนอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้ได้รับชัยชนะค่ะ สงครามที่รัสเซียส่งทหารรุกรานยูเครนดำเนินเข้าสู่เดือนที่สามสิบเอ็ดแล้วนะคะขณะที่ความพยายามในการยุติสงครามนี้ยังไม่ประสบความสำเร็จในช่วงที่ผ่านมาค่ะประธานาธิบดีเซเลนสกี้ย้ำว่ายูเครนพร้อมที่จะเชิญรัสเซียเข้าร่วมประชุมสุดยอดด้านสันติภาพในเดือนพฤศจิกายนเพราะพันธมิตรของเราทั้งหมดรวมทั้งที่รวมทั้งมิตรชิดใกล้ของเราบอกว่ารัสเซียควรเข้าร่วมด้วยและว่าการประชุมสุดยอดที่จะมาถึงนี้จะเป็นรากฐานของการหารือในรูปแบบใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับรัสเซีย แต่เมื่อวันเสาร์ค่ะรัสเซียระบุว่าจะไม่เข้าร่วมการประชุมดังกล่าวและย้ำเงื่อนไขของประธานาธิบดีปูตินที่ว่ามอสโกจะร่วมการเจรจายุติสงครามก็ต่อเมื่อยูเครนยอมมอบเขตปกครองทั้งสี่ให้กับรัสเซียเท่านั้น สำหรับการสู้รบระหว่างสองประเทศรัสเซียได้โจมตีย่านที่อยู่อาศัยในคาคีฟทำให้มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบเอ็ด คนตามการเปิดเผยของทางการท้องถิ่นยูเครนเมื่อวันอาทิตย์ค่ะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับขยับมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับองค์กรสิทธิ์ของอาเซียนระบุว่าเมียนมาเตรียมประหารชีวิตนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยในวันอังคารจากคำตัดสินเกี่ยวกับกรณีคดียิงบนรถไฟในนครย่างกุ้งเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ กลุ่มสมาชิกรัฐสภาอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชนหรือว่า เอ พี เอช อาร์ แสดงความกังวลหลังได้รับรายงานจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เรื่องการประหารชีวิตนักเคลื่อนไหวห้ารายที่ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมและครอบครองอาวุธผิดกฎหมายในการพิจารณาคดีแบบปิดซึ่งนักเคลื่อนไหวทั้งห้านั้นรับฟังคำตัดสินภายในเรือนจำอินเซงครับวองเฉินกลุ่มสมาชิกรัฐสภาอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุในแถลงการว่าการใช้การประหารชีวิตเป็นเครื่องมือในการกดขี่ผู้เห็นต่างเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้และต้องได้รับการประณามอย่างรุนแรงโดยระบุว่าการกระทำเช่นนี้ถือเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนและเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงพร้อมเรียกร้องให้สภาที่ปรึกษาแห่งรัฐระงับกระบวนการดังกล่าวและปล่อยตัวนักเคลื่อนไหวทั้งห้าทันที ทางทีมทนายครอบครัวและทางการเรือนจำที่ วี โอ เอ ติดต่อไปนั้นไม่สามารถยืนยันได้ครับว่าการประหารชีวิตจะเกิดขึ้นในวันอังคารตามกำหนดหรือไม่อย่างไรก็ตามทางการเรือนจำรายหนึ่งระบุว่ามีการชั่งน้ำหนักและมีการวัดรอบคอของนักเคลื่อนไหวกลุ่มนี้อยู่เป็นประจำโดยเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง รัฐบาลทหารเมียนมาสั่งแขวนคอนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยสี่รายครับหลังจากสภาที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมากล่าวหาว่าพวกเขากระทำการก่อการร้ายซึ่งถือเป็นนักเคลื่อนไหวกลุ่มแรกที่ถูกสั่งประหารชีวิตในเมียนมาในรอบ สี่สิบ ปีซึ่งก็เรียกเสียงประณามจากนานาประเทศครับ เจสันทาวเวอร์ผู้อำนวยการโครงการพม่าแห่ง United States Institute of Peace กล่าวกับ วี โอ เอ ว่าคำตัดสินประหารชีวิตสะท้อนมุมมองแข็งกร้าวของรัฐบาลทหารเมียนมาซึ่งประสบกับความพ่ายแพ้ในสมรภูมิมาตั้งแต่กลุ่มแข็งข้อต่อต้านออกมาต่อสู้กับกองทัพเมื่อเดือนตุลาคมปีก่อนและกล่าวว่าสิ่งนี้เป็นเรื่องน่ากังวลอย่างยิ่งขณะที่มีการดำเนินการในระดับนานาชาติไม่เพียงพอรัฐบาลทหารอยู่เกินการควบคุมไปแล้วระบอบเผด็จการแผ่ขยายไปทุกที่พร้อมย้ำครับว่าประชาคมโลกไม่ลงมือมากพอในการต่อต้านระบอบที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายที่ก่อความรุนแรงอย่างเลวร้าย ยิ่งไปกว่านั้นทาวเวอร์เสริมว่าการเปลี่ยนท่าทีของจีนต่อกองทัพเมียนมาได้ส่งสัญญาณว่ารัฐบาลทหารเมียนมานั้นสามารถพ้นผิดจากการใช้ความรุนแรงโหดร้ายทารุณกับคนหมู่มากและประหัตประหารนักปกป้องสิทธิมนุษยชนรวมทั้งนักการเมืองฝั่งตรงข้ามโดยไม่ต้องรับผลอะไร ผู้อำนวยการโครงการพม่าแห่ง United States Institute of Peace กล่าวครับว่าจีนเพิกเฉยต่อการโจมตีทางอากาศต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ในค่ายผู้ลี้ภัยโรงเรียนและโรงพยาบาลที่เพิ่มขึ้นอย่างมากโดยการเดินหน้าเชิญเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลทหารเมียนมาเข้าร่วมแพลตฟอร์มพหุภาคีที่จีนเป็นแกนนำและกล่าวว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือเหล่านี้ต่างล้มเหลวที่จะต่อต้านและมีสัญญาณที่น่ากังวลว่าประชาคมอาเซียนจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับกองทัพเมียนมามากขึ้นแม้จะมีการเพิ่มขึ้นของการก่ออาชญากรรมสงครามก็ตามทีครับ
ค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ สามารถเข้าไปรับฟังหรืออ่านรายงานกันได้อีกครั้งค่ะ ทางเว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม ติดตามเราผ่านทางช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ทั้ง Facebook Instagram X และ YouTube และเรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะ ฝากรายการเรียนภาษาอังกฤษกับ วี โอ เอ ไทย และรายการคุยข้ามโลกของคุณเยี่ยมยุทธด้วยค่ะ กลับมาที่สหรัฐกันบ้างนะคะ ในช่วงสุดสัปดาห์ประธานาธิบดีโจไบเดนก็เป็นเจ้าภาพในการประชุมจตุภาคีหรือกลุ่มควอดนะคะ
ครับ
โดยมีผู้นำออสเตรเลีย อินเดีย และญี่ปุ่นเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ แล้วก็มีการหารือกันในหลากหลายประเด็นด้วยกัน ซึ่งคุณเยี่ยมยุทธมีรายละเอียดนะคะ ที่สรุปมาจากผู้สื่อข่าวอนิต้าพาวเวลมานำเสนอค่ะ
ครับสี่ผู้นำกลุ่มจตุภาคีหรือว่ากลุ่มควอดก็มีการหารือกันครับและประกาศว่าจะเสริมสร้างความร่วมมือกันในหลายด้านและตอบสนองต่อความกังวลของประชาชนแล้วก็มีการเน้นย้ำด้วยครับว่าความร่วมมือนี้ไม่ได้มีขึ้นเพื่อหวังจะต้านทานจีนครับ ประธานาธิบดีโจไบเดนต้อนรับผู้นำกลุ่มสมาชิกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อหารือวิสัยทัศน์ที่มีร่วมกันต่อภูมิภาคอินโดแปซิฟิกซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นที่อยู่ของประชากรมากกว่าครึ่งโลกครับแล้วก็มีขนาดเศรษฐกิจเป็นสัดส่วนสองในสามของโลกโดยการพบกันครั้งนี้เกิดขึ้นที่บ้านของไบเดนในรัฐเดลาแวร์และจากตรงนั้นผู้นำของออสเตรเลียอินเดียและญี่ปุ่นประกาศแนวทางดำเนินการในหลายประเด็นใหญ่ๆในภูมิภาคครับโดยไบเดนพยายามเสนอแนวทางในหลายเรื่องรวมถึงแนวทางเสริมสร้างความมั่นคงทางทะเลรวมถึงเรื่องผลกระทบจากกิจกรรมทางทะเลของจีนครับ
We're announcing a series of initiatives to deliver real, positive impact for the Indo-Pacific that includes providing new maritime technologies to our regional partners,
ไบเดนกล่าวว่าพวกเรา กำลังประกาศความริเริ่มหลายอย่างในการนำไปสู่ผลใน
the water, launching
ทางบวกที่เกิดขึ้นจริงใน
cooperation between Coast Guard, Coast Guards for the first time,
อินโดแปซิฟิก ซึ่งรวมถึงการมอบเทคโนโลยี
and expanding the Quad Fellowship
ทางทะเลใหม่ๆให้กับหุ้นส่วนในภูมิภาคของเราเพื่อให้เขา
to include students from Southeast Asia.
รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในน่านน้ำของพวกเขาและการเปิดความร่วมมือระหว่างหน่วยยามฝั่งเป็นครั้งแรกและขยายทุนของกลุ่มควอดไปยังนักศึกษาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถึงแม้จะมีการพูดถึงความร่วมมือหลายๆด้านนะครับนอกจากเรื่องของการ เผชิญหน้าหรือว่าต้านทานอะไรกับจีนครับคุณนิติการ
ค่ะ
แต่ประเด็นของจีนนั้นถูกมองว่าเป็นเรื่องหลักที่จะพูดคุยกันครับสืบเนื่องจากความเห็นของไบเดนที่กล่าวกับอีกสามผู้นำแต่ว่าสื่อมวลชนนั้นบังเอิญได้ยินครับที่ระบุว่ารัฐบาลของเขามองว่าการแสดงอำนาจของจีนในพื้นที่พิพาทสะท้อนถึงการเปลี่ยนยุทธวิธีแต่ยุทธศาสตร์ยังคงเดิมโดยไบเดนก็กล่าวว่าจีนยังคงมีท่าทีแข็งกร้าวทดสอบท่าทีดังกล่าวไปทั่วภูมิภาคและก็เป็นเช่นนั้นในทะเลจีนใต้ในทะเลจีนตะวันออกตอนใต้ของจีนเอเชียใต้และช่องแคบไต้หวันและเป็นเช่นนั้นในแง่ของความสัมพันธ์กับเรารวมถึงในประเด็นด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยี
ค่ะ
ด้านนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียแอนโทนีอัลบานิซีกล่าวว่าการที่ชาติประชาธิปไตยทั้งสี่ที่คิดเห็นเหมือนกันมาทำงานร่วมกันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
We assert uh, the view that national sovereignty is important, that security and stability is something that we strive for,
อัลบานิซีกล่าวว่า พวกเราเชื่อมั่นในทัศนะที่ว่าอธิปไตยของชาติ เป็นสิ่งสำคัญ
as shared prosperity.
ว่าความมั่นคงและเสถียรภาพคือสิ่งที่พวกเราต้องไขว่คว้ามาให้ได้ เช่นเดียวกันกับเรื่องความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันในภูมิภาคของเรา ไปฟังความเห็นของนักวิเคราะห์กันบ้างนะครับ นักวิเคราะห์มองว่าไบเดนเห็นความสำคัญของกลุ่มควอดในฐานะมรดกที่เขาจะทิ้งเอาไว้ให้คนรุ่นหลังครับ
It was uh, a central piece to the Indo-Pacific strategy, and elevating the Quad to the leader level has been a significant piece
แคทรินเพกจาก กลุ่ม Center for Strategic and International Studies กล่าวว่ากลุ่มควอดเป็นหมากที่สำคัญสำหรับยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกและการยกระดับกลุ่มควอดให้ไปถึงระดับผู้นำก็เป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญสำหรับยุทธศาสตร์นั้น
of that strategy.
เอาแค่ว่าในข้อเท็จจริงที่กลุ่มนี้มาพบกันเป็นรายปีในระดับผู้นำในรัฐบาลของไบเดนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีนัยยะสำคัญแล้วครับ นักวิเคราะห์ยังมองด้วยว่าเหล่าผู้นำทั้งสี่จะใช้โอกาสที่ได้พบกันนี้เพื่อหารือกันเป็นการส่วนตัวถึงความกังวลในประเด็นความทะเยอทะยานของจีนที่เพิ่มสูงขึ้นครับ
The question is, you know, as the competition or the rivalry between China and the U S evolves, how will that
ราฟิก ดอสซานีนักเศรษฐศาสตร์ทรงคุณวุฒิจากบริษัท Rand Research Corporation และศาสตราจารย์ด้านการวิเคราะห์นโยบาย ตั้งคำถามว่าภาวะเผชิญหน้ากันระหว่างสหรัฐและจีนนั้นจะมีผลกับบทสนทนาของกลุ่มการรวมตัวนี้หรือไม่ และหากเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวและรัฐบาลปักกิ่งพยายามแสดงอิทธิพลมากขึ้น ก็เชื่อได้ว่าการพูดคุยของกลุ่มควอดนั้นจะเปลี่ยนไปตามบริบทใหม่ๆครับทั้งนี้หนึ่งในวาทะที่ผู้นำทั้งสี่เน้นย้ำในการพบกันครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผู้นำชุดนี้จะได้เจอกันนะครับ เนื่องจากวาระการทำงานของไบเดนนั้นใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว ก็คือวาทะที่ว่าผู้นำมาแล้วก็ไป แต่ควอดนั้นจะยังอยู่ต่อครับคุณนิติการ
ค่ะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะในเวทีประชุมกลุ่มควอดที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะขอบคุณมากค่ะคุณเยี่ยมยุทธค่ะ
ครับ
เรามาฟังข่าวกันต่อเกี่ยวเนื่องกับสหรัฐนะคะสำหรับเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นบริเวณย่านสถานบันเทิงในเบอร์มิงแฮมรัฐแอละแบมาเมื่อค่ำวันเสาร์นะคะโดยทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสี่รายบาดเจ็บอีกสิบเจ็ดรายค่ะขณะที่ตอนนี้ตำรวจยังไม่สามารถจับคนร้ายได้นะคะโดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันเสาร์ค่ะที่ย่าน Five Point South ย่านร้านอาหารผับบาร์ที่มีผู้คนพลุกพล่านในค่ำคืนวันเสาร์ตามการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นโดยตำรวจรุดไปยังจุดเกิดเหตุนะคะพบชายสองคนและหญิงหนึ่งคนบาดเจ็บจากการถูกยิงและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนผู้เสียชีวิตอีกรายเป็นชายที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลและพบปลอกกระสุนราวหนึ่งร้อยนัดในจุดเกิดเหตุด้วย การสืบสวนเบื้องต้นพบว่ามีผู้ต้องสงสัยหลายรายที่ยิงปืนเข้าใส่คนกลุ่มใหญ่บริเวณพื้นที่สาธารณะด้านนอก และว่าทีมสืบสวนเชื่อว่าเหตุกราดยิงไม่ใช่การก่อเหตุอย่างไม่เลือกหน้า และมีเหยื่อหลายคนที่ถูกลุกหลงในเหตุการณ์นี้ โดยผู้บาดเจ็บทยอยไปโรงพยาบาลในช่วงเช้าวันอาทิตย์ ทางการระบุว่ามีผู้เสียชีวิต ขออภัยค่ะ มีผู้บาดเจ็บ สิบเจ็ด ราย ซึ่งบางคนนั้นอาการสาหัส ทั้งนี้ยังไม่มีการจับกุมผู้ก่อเหตุหรือผู้ต้องสงสัยในเหตุยิงกราดครั้งนี้ และทีมสืบสวนยังไม่ได้ระบุตัวผู้ต้องสงสัยออกมานะคะ เนื่องจากยังไม่สามารถระบุรูปแบบการก่อเหตุของคนร้ายได้ชัดเจน ว่าเป็นการจ้างวานฆ่าหรือไม่ โดยตอนนี้ตำรวจออกตามล่าผู้ต้องสงสัยพร้อมขอความร่วมมือจากประชาชนในการให้ข้อมูลกับทางการ และคาดว่าอาจจะมีรางวัลสำหรับการแจ้งเบาะแสด้วยค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ ช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆรออยู่ค่ะ
Voice of America, V O A, Washington.
จากเรื่องหนักๆต้องพักมาเรื่องเบาๆกันบ้างนะคะสำหรับ
ครับ
ห้า อันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์นี้ก็คึกคักอีกเช่นเคยนะคะ
ครับ สัปดาห์นี้ภาพยนตร์ผีภาคต่อในรอบ สามสิบหก ปีของผู้กำกับทิมเบอร์ตัน Beetlejuice Beetlejuice ยังครองใจคอหนังอเมริกันเป็นสัปดาห์ที่ สาม ครับ หนังผีจอมซนผลงานของทิมเบอร์ตันภาคต่อที่คนต้องเรียกว่ารอมาเกือบสี่ทศวรรษนะครับ Beetlejuice Beetlejuice หรือในชื่อไทยก็คือผีขี้จุ้ยสองครับ ครองบัลลังก์หนังทำเงินสหรัฐต่ออีกสมัยด้วยรายได้ ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ สาม ที่เข้าฉาย ส่วนอันดับที่ สอง เป็นหนังแอนิเมชันเข้าใหม่ Transformers วัน ครับ เล่าเรื่องที่มาที่ไปของ Optimus Prime หุ่นยนต์ปกป้องโลกมนุษย์ในจักรวาล Transformers ได้คริส เฮมสเวิร์ธและ Scarlett Johansson มาร่วมทีมพากย์เสียงนำทำรายได้ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ ส่วนอันดับ สาม ครับ เป็นหนังสยองขวัญ Speak No Evil ที่ได้เจมส์แมคเอวอยมารับบทนำทำรายได้ไป ห้าจุดเก้า ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ สอง ที่เข้าฉาย อันดับที่ สี่ Never Let Go ครับ หรือชื่อไทยผูกเป็นหลุดตาย เป็นหนังหลอนซ่อนลึกลับของฮัลลี่เบอรี่ครับ รับค่าตั๋วไป สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ ส่วนอันดับ ห้า ครับ เรียกว่ายังฆ่าไม่ตายสักทีนะครับสำหรับ
ค่ะ
Deadpool and Wolverine เก็บไปอีก สามจุดเก้า ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ โดยภาพรวมแล้วตลาดหนังในแถบอเมริกาเหนือก็ยังเงียบเหงาครับ ท่ามกลางความคาดหมายว่าภาพยนตร์โจ๊กเกอร์จะเข้ามาโลดแล่นในจอเงินนะครับ และสร้างความคึกคักให้กับตลาดหนังได้อีกครั้งในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้สำหรับหนังภาพยนตร์ใหม่ของตัวละครชื่อดังจากจักรวาลแบทแมนครับ
ค่ะก็เป็นประเด็นที่น่าติดตามสำหรับตลาดหนังสหรัฐนะคะว่าจะคึกคักได้อีกครั้งหรือไม่นะคะต้องรอติดตามกันค่ะเอาละค่ะไปที่เรื่องราวของเทคโนโลยีกันบ้างนะคะเพราะว่าอวัยวะเทียมก็เป็นสิ่งที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของผู้สูญเสียอวัยวะไปได้บ้างนะคะและวิวัฒนาการที่ก้าวล้ำอย่างต่อเนื่องนั้นนำมาซึ่งวิวัฒนาการที่ทำให้ชิ้นส่วนเทียมนี้เหมือนกับของจริงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะโดยคุณคมสันศรีธนวิบูลชัยเรียบเรียงรายงานเรื่องนี้จากรอยเตอร์มาถ่ายทอดเสนอค่ะ
ครับ
นักวิทยาศาสตร์ในประเทศอิตาลีนะครับได้สร้างต้นแบบเท้าเทียมแบบใหม่ที่จำลองโครงสร้างทางกายภาพของมนุษย์ได้ใกล้เคียงความเป็นจริงขึ้นมา และความก้าวหน้านี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ต่อผู้ที่สูญเสียอวัยวะแขนขา รวมไปถึงอาจเป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานในหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วย สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่านักวิจัยจากมหาวิทยาลัย Italian Institute of Technology หรือว่า ไอ ไอ ที ที่ตั้งในเมืองเจนัวประเทศอิตาลี ได้คิดค้น Soft Foot Pro ซึ่งเป็นเท้าเทียมไบโอนิกที่เลียนแบบความยืดหยุ่นของร่างกายมนุษย์ สามารถกันน้ำ กันลื่น และถูกออกแบบมาเพื่อการเดินบนพื้นผิวที่ขรุขระ โดยเท้าเทียมนี้ยังช่วยสร้างสมดุลที่ดีให้กับผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือหุ่นยนต์ก็ตาม
Adopt
มานูเอล คาตาลาโน
in their life
นักวิจัยจากห้องปฏิบัติการ
without changing the, the
Soft Robotics for Human Cooperation and Rehabilitation Lab
This means that we can use uh, prototype
มหาวิทยาลัย ไอไอ ที อธิบายว่า
of our.
แนวคิดของ Soft Foot Pro มาจากการศึกษาเท้าของมนุษย์ และกล่าวว่าเราพยายามสร้างสิ่งที่ผู้ใช้งานสามารถใช้ได้ทุกวันในชีวิต โดยเท้าเทียมต้นแบบนี้จะตอบโจทย์ในทุกสภาวะ และผู้ใช้งานไม่ต้องเปลี่ยนเพื่อกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง
Indeed, we have uh, a system of uh, phalanx, bones, uh, ligaments, and muscles that allow us to
คาตาลาโนกล่าวเสริม ว่าเท้าเทียมไบโอนิก มีระบบกระดูก
deal with
เอ็นและกล้ามเนื้อที่ช่วยให้เรา
every kind of environment.
สามารถรับมือกับ
What we are trying to do
สภาพแวดล้อมทุกประเภท
is to replicate this,
สิ่งที่เราพยายามทำคือการเลียนแบบและ
translate this principle in a technology system that can be adapted
ถ่ายทอดหลักการนี้ไป สู่เทคโนโลยี ที่สามารถใช้งานได้ทั้งกับระบบขาเทียมในมนุษย์และหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์
for both humanoid robots and also prosthetic systems.
นักวิจัยจาก ไอ ไอ ที ชี้แจงว่าในปัจจุบันขาเทียมที่ใช้ในมนุษย์และหุ่นยนต์ มีลักษณะเท้าที่แบนและมีความสอดคล้องต่อการใช้งานต่ำ แม้เท้าเหล่านี้จะถูกออกแบบมาให้มีความมั่นคง แต่กลับไม่สามารถปรับตัวหรือยืดหยุ่นตอบสนองความเปลี่ยนแปลง ทั้งกับพื้นผิวหรือการเคลื่อนไหวของร่างกาย อย่างเช่นการนั่งคุกเข่าหรือการงอเท้า Soft Foot Pro มีน้ำหนักราว สี่ร้อยห้าสิบ กรัม และสามารถรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม โดยภายในประกอบด้วยกลไกที่สร้างจากวัสดุไทเทเนียม และเชื่อมต่อกันด้วยโซ่พลาสติกที่จำลองเลียนแบบผังผืดฝ่าเท้าของมนุษย์ คาตาลาโนกล่าวว่าระบบดังกล่าวจะช่วยกระจายแรงกดทับจากการเดินได้อย่างสม่ำเสมอ ทำให้การเคลื่อนไหวมีประสิทธิภาพมากขึ้น และมีความเป็นธรรมชาติ ภายในของเท้าเทียมนั้นไม่มีมอเตอร์หรือการเชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้า จึงมีคุณสมบัติกันน้ำ สามารถใช้งานกลางแจ้งตามพื้นผิวที่หลากหลาย ซึ่งรวมถึงพื้นผิวที่มีความเรียบลื่นอีกด้วย ปัจจุบันเท้าเทียม Soft Foot Pro ได้รับสิทธิบัตรระหว่างประเทศจำนวน สอง ฉบับแล้วนะครับ และอีกหนึ่งฉบับอยู่ระหว่างการพิจารณา โดยที่ผ่านมาชิ้นงานต้นแบบถูกนำไปทดสอบกับผู้พิการในเยอรมนีและออสเตรียแล้ว นอกจากนี้ยังมีการนำเอาเท้าเทียมดังกล่าวไปทดลองกับหุ่นยนต์ในสวิตเซอร์แลนด์และญี่ปุ่นแล้วเช่นกัน ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย วี โอ เอ รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันค่ะ ไปส่งท้ายกันวันนี้นะคะ พูดถึงเรื่องที่ฟังแล้วดูง่ายแต่อาจจะทำได้ยากสำหรับใครหลายคน
ครับ
คือการออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าเรากำลังมองหาวิธีการลดน้ำหนักแบบใหม่นะคะมีอีกหนึ่งวิธีที่แนะนำคือการเดินขึ้นบันได
อืม
ที่จะเป็นการขยับร่างกายเป็นประจำนะคะ เดินเพิ่มขึ้นอีกสองชั้นต่อวันก็อาจจะทำให้เราเข้าสู่วิถีคนผอมได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะว่าความเข้าถึงได้ง่ายกับงานวิจัยที่เริ่มชี้ให้เห็นว่าการเดินขึ้นบันไดเป็นการออกกำลังที่ทรงประสิทธิภาพมากกว่าการเดินชั้นเดียวเฉยๆค่ะ โดย ลอรี่ แวนฮิลเทน รองประธาน International Sky Running Federation ซึ่งดูแลเรื่องการออกกำลังกายเป็นประจำในรูปแบบการเดินขึ้นหรือว่าปีนขึ้นแนวดิ่ง เขาบอกว่าอย่างการวิ่งขึ้นเขาหรือว่าปีนขึ้นบันไดนะคะ ก็โดยรวมแล้วเป็นความจริงที่ว่าการเดินขึ้นบันไดจะทำให้ผอมเร็วและเผาผลาญพลังงานได้มากกว่านะคะ แม้ว่าการแข่งขันนี้จะเหมาะกับคนที่ต้องแข็งแรงจริงๆ แต่คือนี่คือการส่งเสริมว่าคุณไม่ต้องไปแข่งขันระดับโลกก็ได้ แค่เพียงเดินขึ้นบันไดเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เมื่อถามว่าแล้วออกกำลังแบบนี้จะเผาผลาญไปได้เท่าไหร่ แวนฮิลเทนบอกว่าขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวค่ะ ถ้าน้ำหนักมากก็เผาผลาญได้มากการวิจัยบอกว่าเราจะเผาผลาญได้ ยี่สิบ เท่าในการเดินขึ้นบันไดเมื่อเทียบกับการเดินแนวราบโดยปกติ แม้กระทั่งเดินลงบันไดก็เผาผลาญได้มากกว่าเดินแนวราบถึง ห้า เท่านะคะ เนื่องจากกล้ามเนื้อจะต้องทำงานในการควบคุมร่างกายในการก้าวลงบันไดด้วยเช่นกันเรื่องนี้อัลเบอร์โต มิเนตี้ค่ะ นักสรีรวิทยาและนักชีวกลศาสตร์จาก University of Milan บอกว่าการขึ้นบันไดเป็นการออกกำลังกายที่ทุกคนทำได้ และบันไดอยู่ใกล้ตัวคุณแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเมื่อเทียบกับการไปยิม เขาคำนวณให้เห็นเลยนะคะว่าถ้าเราขยับมวลกล้ามเนื้อ หนึ่ง กิโลกรัมไปแนวนอนก็คือการเดินไป หนึ่ง เมตร จะใช้พลังงาน ศูนย์จุดห้า แคลอรี่ แต่ถ้าขึ้นบันได หนึ่ง ชั้น เท่ากับเผาผลาญไป สิบ แคลอรี่ นั่นเท่ากับว่าเผาผลาญได้มากกว่าถึง ยี่สิบ เท่าและจะจับราวบันไดก็ได้นะคะ เป็นการช่วยออกกำลังมวลกล้ามเนื้ออื่นๆ และเสริมความปลอดภัยให้ด้วย แล้วก็มีความเห็นจากผู้ออกกำลังจริงๆ อันนี้คือซูซี่วาลแชมค่ะ ผู้ชนะการแข่งขันขึ้นบันไดที่ตึก Empire State มา สิบ สมัย บอกว่านี่เป็นการออกกำลังที่คุ้มเงินมาก และระหว่างที่การวิ่งเป็นปัญหากับไขข้อต่างๆ เมื่อแก่ตัว การขึ้นบันไดกลับเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมกว่ามาก ส่วนยูริโยชิซุมิ ผู้ชนะ Stair Climbing World Championship ชาวโอซาก้า บอกว่าการขึ้นบันไดเป็นกีฬาที่ง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นค่ะ และทุกคนก็เข้าถึงได้ และดีต่อการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และช่วยระบบไหลเวียนโลหิตในเวลาสั้นๆข้อดีคือต้นทุนต่ำใช้เวลาไม่มาก และเพิ่มการออกกำลังกายที่ยากขึ้นได้ง่าย ช่วยเสริมเรื่องการทรงตัวด้วยนะคะ แต่ว่าข้อเสียที่เขาหยิบยกขึ้นมาก็คือ วิวรอบตัวอาจจะไม่สวยงามมากนักนั่นเองค่ะ
อืม
คุณเยี่ยมยศคะ
ครับ
และที่จบไปค่ะ คือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้นะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาผู้รายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยุทธคะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์
สวัสดีค่ะ
โอ้เห็นความกระฉับกระเฉงของผู้ที่เดินขึ้นบันได คือเห็นทั้งบันไดที่น่าสนใจแล้วก็ห้องส่งสตูดิโอใหม่ที่สวยด้วยนี่นั่นเนี่ยหันมาพอตัดภาพมาตรงนี้ หน้าตายังสวยหล่อเหมือนเดิมค่ะ แล้วห้องส่งก็ดูดีมากค่ะ ทำให้ <laughs> ทำให้ได้มีมิติใหม่ของการมองนะ ไม่ไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ อันนี้เป็นเป็นแนวทางของ
ค่ะ
วี โอ เอ ภาคภาษาไทยที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เหมาะกับเป็นมิตรกับใบหน้าของพวกเราด้วย แล้วก็อาจจะเป็นมิตรกับ เอ่อ คุณผู้ชมที่ดูแล้วเพลินตาขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้แถวนั้นมีบันไดไหมคะ บันไดนี่ <laughs> เป็นทางเลือกในการออกกำลังกายของของคนบางวัยหรือเปล่า ถ้าเป็นผู้สูงวัยแนะนำไหมคะ คนที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเดินลงแล้วน้ำหนักต้องทิ้งไปบนหัวเข่านี่ไม่รู้แพทย์จะแนะนำหรือเปล่า
อันนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าใน ในบทความชิ้นนี้ก็บอกว่าเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย คือไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งแบบที่เห็นอยู่ในการ live stream แบบนี้ที่เป็นการแข่งขันจะต้อง
อืม ครับ
แข่งกันเรื่องความเร็ว แต่ถ้าเราทำไปตามจังหวะของตัวเอง คือเดินขึ้นเดินลง แล้วก็เกาะราวบันไดเพื่อความปลอดภัยนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือขยับตัวมากขึ้นในแต่ละวันก็ถือว่าเป็นการ อ่า ช่วยให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ วันละนิดวันละหน่อยเหมือนการหยอดกระปุกเนาะ
ครับคือหลักใหญ่ใจความมันก็คือการเคลื่อนที่บนพื้นที่ที่ไม่ใช่ที่ราบนะครับ
ใช่
สำหรับคนชราหรือว่าผู้ที่มีปัญหาเรื่องความเคลื่อนไหวอาจจะมีปัจจัยเรื่องของความปลอดภัยที่ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินลื่นล้มหรือว่า
ใช่
ใช
จับราวบัน่ไดแล้วลื่นอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเลือกวิธีการออกกำลังกายที่ปลอดภัยแล้วก็ทำได้อย่างยั่งยืนมากกว่าครับ
ค่ะ
ค่ะ แค่บางคนบางสภาพร่างกายมองเห็นบันไดก็ตาลายแล้วค่ะ <laughs> อาจจะต้องเลือกที่ราบเพื่อไม่ให้